ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะลัคนาพิจิกประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ โดยช่องนี้นะคะสามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ main energy ที่ออกมาสำหรับพิจิกใน episode นี้นะคะ เป็นไพ่ Seven of Wands นะคะ หรือว่าเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านั่นเอง ซึ่งมองว่าสำหรับใน episode นี้นะคะ จะมีความเป็นไปได้สูงมากๆ ที่ความสัมพันธ์เนี่ย จะมีช่วงจังหวะในการที่จะต้องพิสูจน์ หรือว่ามีการพยายามของใครสักคนหนึ่งมากๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อ หรือเพื่อที่ว่าจะกลับมาปรับปรุงความสัมพันธ์ หรือเพื่อที่ว่าจะทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ ด้วยอิทธิพลของไพ่ที่ขึ้นมาเป็นบรรยากาศความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าอาจจะมีการที่คนเก่าๆนะคะ กลับเข้ามาเพื่อที่ว่าอยากที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเคยผิดพลาดในอดีต ก่อนหน้านี้คนคนนี้อาจจะเคยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก คือเรื่องราวเหล่านี้คือไม่เป็นไรหรอก คือถ้าความสัมพันธ์นี้จะจบก็คือปล่อยให้จบไป ถ้าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ชัดเจนก็ปล่อยให้มันไม่ชัดเจนนะคะ ปล่อยให้แบบมันคาราคาซังอยู่แบบนั้น เขามองว่าเออไม่เป็นไรหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป ตัวเขาเองได้ทบทวนกับตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะได้ไปพบเจอความจริงบางอย่างของชีวิตของเขามาด้วย ทำให้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกเสียใจ และเขาก็รู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้ในอดีตกับคุณ ไพ่ยังไม่ได้ขึ้นบอกอะนะคะว่าทำอะไร แต่เขาบอกแค่ว่าเออรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายนะ ที่ในอดีตเคยตัดสินใจแบบนั้น เสียใจแล้วก็เสียดายนะที่ที่ทำไม่ค่อยดีกับคุณไว้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาควรจะทำดีกับคุณมากกว่านี้ เขาควรจะดีกับคุณให้มากกว่านี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของความคิดที่เสียใจแล้วก็เสียดายนะคะ ซะเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาเองก็อยากปรับปรุงหรือว่าแก้ไขนะคะ อะไรบางอย่าง เดิมทีที่ความสัมพันธ์นี้มันนิ่งเงียบ มันไม่มีการคุยกันแล้วนะคะ ก็อาจจะหมายถึงตัวเขาเองอยากพยายามในการที่จะให้มีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้ง หรือว่าเขาได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Energy ของตัวคุณเองเป็นไพ่ Hermit แล้วก็เป็นไพ่ Death นะคะ สำหรับพิจิก ซึ่งมองว่าคุณนิ่งแล้วก็เงียบมากๆนะคะ สำหรับในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนื่องจากว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยล้านะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในอดีต แล้วก็ รู้สึกว่ามันควรพอแล้วอะนะคะ ถ้าในอดีตคือเคยตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เอาจะไม่ไปต่อ ก็คือคุณก็คุณก็เคารพการตัดสินใจของตัวเองในวันนั้นว่าอะคุณจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็คุณก็อยู่ในช่วงที่นิ่ง แล้วก็เงียบพอสมควรนะคะ ไม่ได้มีการ take action อะไรใดๆ อยู่กับตัวเองนะคะ โฟกัสที่ตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ ส่วน energy ของเขาได้เป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ หกถ้วยนะคะ Six of Cups ซึ่งมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก่อนหน้านี้อาจจะได้มีการพิจารณาแล้วนะคะว่า ในความเป็นจริงนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในความสัมพันธ์นี้ ความจริงมันเป็นยังไง ความรู้สึกเขามันเป็นยังไง แบบไหนที่เขาต้องการ สิ่งไหนที่ควรที่จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาได้คิดแล้วก็ทบทวนอะนะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เนี่ยแหละเขาก็เลยได้ คำตอบมาว่าเขาอยากที่จะทำทุกๆอย่างให้มันดีขึ้นนะ เขายังอยากกลับมา เขายังได้รับยังอยากที่จะได้รับโอกาสจากคุณอยู่ ยังรู้สึกว่า เขาน่าจะทำให้มันดีกว่านี้นะคะ ดูไพ่เพิ่มเติมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพิจิกนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ เขาดูค่อนข้างที่จะ take action อย่างหนักเลยนะคะ เพื่อที่ว่าให้ความสัมพันธ์นี้มันยัง เดินหน้าต่อไป ส่วนพิจิกดู คุณมองความสัมพันธ์นี้อย่างเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลแบบมากๆนะคะ คุณดูไม่หวั่นไหวเลยอะ กับสิ่งที่เขาทำให้คุณ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าคนคนนี้จะทำ อะไรก็แล้วแต่คุณดูนิ่งมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะ ซื้อของส่งอะไรมาให้ หรือแม้กระทั่งเขาจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ หรือนั่งรถนานๆเพื่อมาหาคุณ คุณ ไม่ได้หวั่นไหวอะไรกับเรื่องพวกนี้เลยอะ แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็ มองนะ มองอยู่ไกลๆนะคะว่า เออ แล้วยังไงต่อ เขาจะ อารมณ์เหมือนแบบเขาจะ พยายามได้กี่น้ำ หรือเขาจะพยายามได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเรื่องที่คุณมองอยู่ แต่ว่า คุณแทบจะไม่ take action อะไรเลยนะคะพิจิก ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อย คุณนิ่งแบบนี้แล้วคุณรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้ไหมเนี่ยนะคะ พิจิกคะ คุณรู้สึกยังไงคะกับคนคนนี้ที่กลับเข้ามา ถามว่ายังมีความรู้สึกให้คนคนนี้ไหม คุณก็ยังมีความรู้สึกให้กับคนคนนี้นะคะ สิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆ ก็ยังอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าคุณพิจารณาความสัมพันธ์นี้จากความเป็นจริง หรือว่าจากเรื่องจริงจากสิ่งที่มันเป็นจริง เป็นปัจจัยจริงๆของชีวิตของกันและกันในตอนนี้นะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่ามันอาจจะยากที่มันจะไปต่อได้นะคะ พิจิกดูมองความสัมพันธ์นี้หรือมองคนคนนี้อยู่ไกลๆนะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากที่จะเข้าไปทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้มากในตอนนี้ ถ้าเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเอง คุณก็จะปล่อยให้เขาพิสูจน์ตัวเองนะคะ คุณจะยังไม่ลงมือทำอะไรใดๆทั้งนั้น อืม ในอนาคตคุณก็มีเกณฑ์ที่จะหวั่นไหวนะ เพราะว่าคนคนนี้เขาจะดูค่อยๆพัฒนาแบบ การพัฒนาของเขามันจะยิ่งแบบชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะทำให้คุณแบบยิ่งค่อยๆแน่ใจเรื่อยๆว่าครั้งนี้เขาเอาจริงนะ เขาอยากที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจริงๆ เขาคนนั้นของพิจิกเหรอคะ เขาคนนั้นของพิจิกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าเขาต้องทำ สถานการณ์นี้เขาไม่สามารถที่จะมีอีโก้หรือไม่สามารถที่จะดื้อหรือไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรตามใจตัวเองได้อีกแล้ว เขารู้สึกว่าเขาเองก็ทำตามใจตัวเองมามากพอแล้ว จนทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ย เออ แล้วก็รู้สึกแย่ด้วยนะคะที่ ที่เคยทำแบบนั้นกับคุณ ในตอนนี้ความรู้สึกของเขาคือเขาอยากที่จะทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุด ให้คุณยังคุย ให้คุณยังคง อ่า เปิดโอกาสให้กับเขาอยู่นะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมให้เขาหน่อยนะ เสียใจนะคะ เสียใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น คนคนนี้ดูเป็นคนที่ความรู้สึกช้านะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบมีอีโก้แบบสูงมากๆ ถึงแม้ว่าตัวเองเสียใจเขาก็ไม่ยอมรับว่าเขาเสียใจ จนแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพิสูจน์ กาลเวลาพิสูจน์ให้เขาได้รู้อะว่าแบบ อืม เขาเสียใจจริงๆนะ เขารู้สึกแย่จริงๆนะ นะคะ ฉันมองว่าใน episode นี้นะคะ เขาคนนี้ของพิจิกก็จะดูพยายามนะ ในการที่จะยังอยู่ในชีวิตของคุณอยู่ แล้วก็พยายามอยากที่จะทำให้คุณเชื่อใจนะคะ ว่าเขาเองได้ปรับ ได้ปรับปรุงตัวเองแล้ว ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปแล้ว แล้วเขาเองก็ต้องการที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณจริงๆ อืม สิ่งเดียวที่เขาขอจากคุณเลยคือขอแบบพื้นที่เล็กๆให้เขาได้ยืนอยู่ในชีวิตของคุณบ้าง แค่นั้นเลย เพื่อที่ว่าเขาจะได้พิสูจน์ตัวเอง คือแบบตรงไหนก็ได้ คือแล้วแต่คุณเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ดูเหมือนพิจิกคือปิดกั้นคนคนนี้มาตลอดนะคะ เอาคำความรักความสัมพันธ์ของพิจิกในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มีความพยายามนะคะเกิดขึ้นจริง ซึ่งมองว่านะสำหรับใน episode นี้ของพิจิกนะคะ เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะทุกอย่างมันจะออกมาจากการกระทำนะคะ ดูแล้ว การกระทำที่เขาส่ง ให้คุณในเดือนนี้มันดูไม่ได้น่าสงสัย หรือว่าไม่ได้ดูว่าเขาเป็นคนที่ดูยากหรืออะไรนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพิจิกจะเปิดใจรับเขาแค่ไหนอะนะถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหม คนคนนี้จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผ่านการ ทบทวนตัวเองมาแล้วแหละนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่น่ารักยังไง ก็อยากจะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับพิจิกแล้วว่าจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเขามาดีไหม ก็ต้องตอบว่าเขามาดีแล้วเขาก็คิดได้แล้วจริงๆนะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box นะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ